คุณผู้ชมครับเนื่องในโอกาสมหามงคลที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเจริญพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบแปดสิบสี่พรรษานะครับก็ช่วงนี้จะมีการจัดงานวันแม่แห่งชาติกันนะครับและวันนี้ครับคุณผู้ชมครับว่าที่ร้อยตำรวจโทดรมนัสโนนุชรองเลขาธิการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยวันนี้ท่านให้เกียรติมาในรายการของเรานะครับจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการจัดงานวันแม่แห่งชาติ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของทางสภาสังคมสงเคราะห์นั่นเองตอนนี้ท่านอยู่ในนี้แล้วนะครับต้อนรับท่านเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
อ่า
ค่ะ
นะครับ
นะฮะ ครับ
การจัดงานวันแม่แห่งชาติครั้งนี้ของทางสภาสังคมสงเคราะห์นะครับจัดขึ้นวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงบ้างฮะ
ครับเราถือวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าเนี่ยเป็นวันแม่แห่งชาตินะครับโดยสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยนะครับได้จัดกิจกรรมวันแม่เนี่ยเป็นองค์กรแรกนะครับจัดมาแล้วทั้งหมด
ครับ
สี่สิบเอ็ด ปีนะครับ
อืม
ครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ในการจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติแต่ละปีเรามีการพิจารณาคัดเลือกแม่ดีเด่นแห่งชาติเพื่อยกย่องให้เกียรติกับแม่ทุกคนในแผ่นดินไทยนะครับตามรอยพระบาทของสมเด็จพระนางเจ้าของเรานะครับซึ่งเป็นแม่ของแผ่นดินฉะนั้นวันแม่
ครับ อืม
เป็นความภูมิใจและเป็นสิริมงคลอย่างยิ่งกับสภาสังคมสงเคราะห์ที่จัดวันแม่ขึ้นนะครับที่สวนอัมพรทุกปีครับ
ครับอ๋อจัดที่
ค่ะ
อืม
สวนอัมพร
ใช่ครับ
ครับ
และอย่างในปีนี้เริ่มต้นตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะครับ
เรามีการจัดกิจกรรมวันแม่มาตั้งแต่วันที่หกนะครับสัปดาห์วันแม่นะ
อ๋อหกสิงหาคมที่ผ่านมา
ครับผมครับ
ค่ะ
มีการเลี้ยงอาหารผู้ต้องขังในทัณฑสถานต่างๆเลี้ยงเด็กผู้ยากไร้นะครับตามโครงการน้ำพระทัยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าเนี่ยท่านมีพระเมตตานะครับพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์เนี่ยจัดตั้งโครงการน้ำพระทัยพระราชทานจัดเลี้ยงอาหารกลางวันให้แก่
โอ้
ชาวไทยของเรา
ครับ
ที่ ขาดอาหารกลางวันเนี่ยถือว่าเป็นมื้อสำคัญทุกท่านสามารถมาทานอาหารที่สภาสังคมสงเคราะห์ได้ทุกวันนะครับ
ใครก็ได้เหรอครับ
ใครก็ได้ครับที่ไม่มีงานนะครับพระองค์ทรงมีพระเมตตา
ครับครับ
ครับ
ซึ่งสภาเนี่ยได้ทำกิจกรรมนี้มาต่อเนื่องนะครับสิ่งสำคัญที่ผมบอกแล้วว่า แม่ทุกคน เป็นแม่ที่ดีที่สุดของเรานะครับฉะนั้นวันแม่แห่งชาติทุกปีเนี่ยสภาจึงมีการคัดเลือกแม่ดีเด่นและลูกกตัญญูแห่งชาติขึ้น
ครับ
ครับ
อืมนะฮะแล้วอย่างกิจกรรมภายในงานนี่หลักๆแล้วจะมีอะไรบ้างครับ
มีหลากหลายครับมีตั้งแต่การจัดคอนเสิร์ตรวมพลคนรักลูกรักแม่
ครับ
รวมไปถึงกิจกรรมคอนเสิร์ตลูกกตัญญูแห่งชาตินะครับซึ่งเรามีการจัดกิจกรรมอย่างเงี้ยอย่างต่อเนื่องนะครับสภาเนี่ยไม่ได้จัดงานวันแม่วันเดียวนะครับเราจัดตลอดทั้งปี
ครับ
ค่ะ
และทำอย่างอย่างนี้ สี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับการจัดกิจกรรมเนี่ยครับการจำหน่ายดอกมะลิก็เช่นเดียวกันดอกมะลิที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครับ
เรามอบให้กับ พี่น้องชาวสุพรรณบุรีรวมไปถึงพี่น้องที่อยู่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยสามารถทำเป็นอาชีพได้เลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับผลิตดอกมะลิเพื่อมาจำหน่ายเพื่อให้ลูกๆทุกคนนำไปกราบคุณแม่นะครับแสดงความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อคุณแม่ของเรา
ครับ
ซึ่งแม่เนี่ยนะครับให้ชีวิตให้ความอบอุ่นให้ความรักกับเรา
ครับ
ฉะนั้นเราต้องรักแม่ทุกวันครับ
ครับผม
ครับ
นะครับเราต้องรักแม่ทุกวัน ดอกมะลิเนี่ยครับเราผลิตที่จังหวัดสุพรรณบุรีเป็นหลัก
อือหือ
และในกรุงเทพก็ก็มีบ้างนะครับตาม
ครับ
บ้านต่างๆนะครับบ้านราชวิถีนะครับหรือบ้าน เมตตาก็ผลิตดอกมะลิไปจำหน่ายนะครับ
ครับผม อือหือ
ค่ะ
ถ้าท่านเห็นดอกมะลิเนี่ยครับท่านสามารถ สนับสนุนเพื่อไปกราบคุณแม่ของเรานะครับผู้มีพระคุณของเราและท่านก็จะได้ร่วมทำบุญกับสภาสังคมสงเคราะห์ไปด้วยนะครับ
ครับผม
ครับ
โดยรายได้ต่างๆเนี่ยนะครับนอกจากจะนำขึ้นทุนเกล้าถวายสมเด็จพระนางเจ้าแล้วนะครับยังมาช่วยกับคนผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสและทุนการศึกษาให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคนในประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ
ครับถ้าเห็นแล้วอุดหนุนได้ราคานี่เป็นยังไงบ้างฮะสัก
ได้เลย
ถูกมากครับที่ผมถืออยู่ในสิบบาทเองนะครับ
ค่ะแล้ว
ครับ
อันเหมือนกันไหมครับ
อย่างที่คุณต๊อบถือล่ะคะ
อันนี้เท่ากัน
นี่ห้าสิบบาทครับ
จะมี
อ๋อนี่ห้าสิบบาท
มีสามแบบอันนี้สิบบาทใช่ไหมคะ
อ่า
นี่ยี่สิบบาทครับ
อันนี้ ยี่สิบบาท
อ๋อก็ไล่เรียง
อ๋อ
ครับ
แล้ว
สิบ
ตามลำดับ
ก็ห้าสิบ
บาท
ไป
บาท
ยี่สิบบาทห้าสิบบาท
สบายสบาย
ครับ
นะครับอ่ะถือว่า
ซื้อ ให้คุณแม่ได้นะครับ
ครับ
ใช่ครับ
อืม
ครับ
อ่าแล้วรายได้นี่ก็เอาไปช่วยสังคมอีกมากมาย
ถูกต้องครับถูกต้อง
ใช่ครับ
เลยนะฮะ
ถูกต้อง
ครับ
สุดท้ายนี้อยากให้ท่านครับเชิญชวนคุณผู้ชมมางานนี้รวมไปถึงเนี่ยมาอุดหนุนดอกมะลิเห็นที่ไหนก็ซื้อได้หมดเลยฮะ
ครับผม
ครับอยากจะฝากลูกๆทุกคนนะครับ ในโอกาสสัปดาห์วันแม่แห่งชาติปีนี้นะครับรวมไปถึงทุกๆวันนะครับอยากให้ลูกๆทุกคนนะครับ ร่วมแสดงพลังความรักแม่กับสภาสังคมสงเคราะห์นะครับโดยนำดอกมะลินะครับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ของสภาสังคมสงเคราะห์หรือผลิตภัณฑ์ที่ที่ใดก็ตามนะครับท่านสามารถทำได้นะครับบอกรักแม่ทุกวันนะครับไม่ต้องอายนะครับ ดูแม่ดูแลแม่รักคุณแม่ในห่วงที่ท่านมีชีวิตอยู่นะครับผมอยากให้ทุกคนนะครับแสดงพลังความรักแม่ให้มากๆและสิ่งสำคัญที่สุดนะครับถ้ามีโอกาสสนับสนุนผลิตภัณฑ์จากสภาสังคมสงเคราะห์เพื่อจะได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันสืบไปครับ
ครับผมนะครับ
ครับนะฮะแล้ววันนี้ครับรายการของเราต้องขอขอบพระคุณท่านร้อยตำรวจโทดรมนัสโนนุชเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่วันนี้ให้เกียรตินะฮะเดินทางมาร่วมรายการแล้วก็ให้รายละเอียดของเราในการจัดงานวันแม่ครั้งนี้ด้วยขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ว่ายังอยู่
สวัสดีครับ